เปิ้นจดก็เฮาจด เปิ้นแปะก็เฮาแปะ โครงการนี้ดีแต่อันของแปะเฮาชอบแต่แต่ป้อหลวงเอามาฮือแปะ เจิญฟังเสียงป้อหลวงจี้แนะ ฮัลโหลฮัลโหล หนึ่งสองสาม ป้อหลวงขอแจ้งข่าวดีกับพี่น้องชาวสวนลำไยถ้าไผ่ต้องการสารใส่ลำไยปุ๋ยยาก็มาเชนเอาเด้อแปะไปก่อนเก็บลำไยแล้วก็จ่ายกันเมื่อลูนมากันเวยๆหน่อยเด้อป้าหลวงจะไปอำเภออยู่มาก่อนจดก่อนเด้อจบข่าว ใครมาเบิ้ลรถล่ำเรือนี่
เฮาอย่าดีครับหลวง
ไอ้จันมึงเบิ้ลรถอย่างล่ำเหลือ
เฮากลัวบัดตานเขาอย่าหลวงหันก็เขาตัวฮะมาหันเป็นหมู่ฮะเออโจทย์เขาก่อนโจทย์เขาก่อนหลวง
เอาอย่างพ่องเอาอย่างพ่องจัน
เอาสารเปิดตาดอกหยุดจอกยาฆ่าแมงยาฆ่าหญ้าเอาการเชื้อราเถอะเด้อหลวง
ข้อไอ้จันยังมาเอานักล่ำนักเหลือ
จะไปปากเปิ้นมีเครดิตมีปัญญาจ่ายถ้าลำไยกิโลสามสิบปลายอย่างปีก่อนนะเฮ้อต้นป่ายจ้ะกะจะต่างมอเอียขี้ขาจะอู้ขอบคุณหลายๆเน้อหลวง
เออมาเป็นอย่างจัน
อย่างอีกาพ่อหลวงเฮาอ่ะเน็ตแต่แต่อ่ะ ฝนก็ตกอยู่ทึดทึดเขานั่งนึกเป็นกำกึดลำไยลดจนระทึกหยุดกำกึดเลยมานั่งกึบในหัวอกสั่นตึกตึกเพราะว่านี่สินเฮามีเป็นปึบ ตะวาเจ็ดสี่หนึ่งวันนี้หกสี่หนึ่งว้า
อะไรไอ้จันไปได้เลขเด็ดที่ไหนมาท่องมาสุดตางหา
เลขเด็ดหาตายอย่างและกาบลำไยอ่ะ
แล้วตัวบนมันมีไหนมีก้าสามตัวลุ่มอากา
มันบ่มีอันโตบนโตเบิร์นน่ะบ่อยากจะอู้กำว่าสองเอมันปวดหัวใจจ้างเก็บกิโลสามบาทมันไล่หักอันที่เป็นปุกเป็นปุกต้นที่ตีห่างห่างมันละเว้นไว้เหีย
วันนี้ราคามันให้ยังแคนพ่องกะหา
เออเอาไปล่อนลงก้าเบอร์บีโลโลขายกิโลสี่บาทคนงานเอาไปสามเหลือบาทเดียวก้าสารวะก้าปุ๋ยวะก้ายาแหมกุ้มบะกุ้มหูนี่ปวดหัว
ก็ตอนไปแปะหันทำเป็นคุยนักคุยหนาในว่าต้นป่ายตาบัจจกา
ก็ปีนี้ลำไยมันถูกยะตาบหันกะ
มันถูกแล้วสูอย่าบ่ขึ้นคนเดียวไปจ้างเปิ้นยี่หยัง
เฮ้ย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 ขึ้นบนลำไยเดี๋ยวก็แดดฮ้อนบืดก็ฝนตกเดี๋ยวก็หมดครบเมก็ซ้ำปากย้อยกายเงา
เอ้า
ลำไยนักก็เป็นตุ๊กเดี๋ยวมัดปุกเดี๋ยวนั่งคัด ปีนี้ลำไยนักเข้ามานั่งคัดก็คงบรรลุกากาสุดฝนก็ตกเอาจะหูดหมดมันแบบเปลืองกำกึด
สูสู
เฮ้ย
บะลำไยจะเอาไปขายที่ไหนนะ
ขายในหมู่บ้านเฮาเนี่ยกะ
ข้าว่าจะเอามัดปุกใส่ตะกร้า สูไปซ่อตะกร้ามาเหรอ
พูดใส่กระสอบไปล่อนห้าง่ายดีสู
สูยังมาอู้บอกหูเรื่องฮะ
เออ
ข้าจะมัดปุกนะ
ข้าจะหูด
ข้าจะมัดปุก
ข้าจะหูด
มัดปุก
ข้าจะหูดสูนะอู้บ่หูเรื่องอ่ะคนงานก็บ่มีจะมัดปุก และบะลำไยห่อสียังผิวเจ้าก่ออภัยมาซื้อของสัวฮะ
ผิดกันอย่างล่ำเหลือมาเกรงใจเจ้าบ้านเจ้าจองมันพ่อไงไอ้จัน
ผิดกันเรื่องบะลำไยพ่อหลวงมาเกล
เฮ้อไอ้จันนี่ปะหลวงนะ
พ่อหลวงก็จ้างเด้อกับนั้นก็จ้างบะลำไยถูกไผมาอู้บ่เข้าหูมีเรื่องกันแน่
โหอุ้ยมันนักเลงนี่ไอ้จัน
เออค้าขายก็บ่จ้างช่วยเจ้าบ้านก็บ่ได้เจ้าบ่ลาออกพ่อหลวงเนี่ย
โอ้ท่อไอ้จันลำไยถูกนี่มาผ่านแถวปะหลวงใครว่าสักเตื้อกรรมการเปิ้นกำลังวางแผนกันอยู่อ่ะ
โอ้ตายตายตายมาวางแผนอย่างบะเดียวจะฮื้อเอาไปขายดาวอังคารผู้แห่มากะตอนมันจ่อยังบ่วางแผนลำไยปอเน่ามาวางแผนอ่ะ
ปอปอยังไปซ่อตะกร้าคนงานไปสู่ไป
แล้วสูยังบ่ไปเสาะลุกมากุ้มก็เอามือถูก็โทรศัพท์อยู่หั่นอ่ะ
ก็เจ้าหมูเขามันแซดมาแล้วสู่เดี๋ยวเขาจะหาว่าเฮานี่เป็นคนบ่มีลายอะกะ
เออบัดลำไยก็ถูกพายุก็เข้ายาเฒ่าก็เมากะลินลายกายเงา
เออ